มื้อนี้ครับศรัณยาฟาร์มครับสิพามาเบิ่งกันยายหน่อยเราตำสาดครับ เบิ่งสาดแล้วนะครับ มีลายมีสีก็สีม่วงบ่นี่
สีม่วง แล้วก็สีเขียวสีน้ำเงิน
สีม่วงสีเขียวแล้วก็ สีน้ำเงินครับ เบิ่งลายเราโอ้ยเบิ่งยายเฒ่าแล้วตำได้นี่ อืมแล้วก็หยิกเขินกล้องเขาได้จังน้อยละอืมอืม
เนี่ยบ่ถือบ่ถีบอีก
อืม เบิ่งบุญแล้วตากไว้หน้าบ้านบุญเฮ็ดขายอยู่บ่บ่ขายดอกเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าผืนแล้วครับอยู่หันครับ
ขายค่ะใครสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ
เอาไว้สนใจก็ติดต่อผ่านเพจผมเด้อผ่านช่องผมก็ได้ขายก็ขาย อืมอืมแต่ว่าบ่แลกเขาดอกผมจะขายอย่างเดียว
แลกเข้าพื้นต้มพื้น
เบิ่งไล่สัตว์เพิ่นเด้อครับไล่เดี๋ยวก็ย้ายเขาเอิ้นนี่
ลายบักจับ
ลายมาจับ
ฮะ
บักจับ
ลายมาจับ
โอ้ไล่บักจับเด้อครับเด้อบ่แม่นไล่กระจับใส่มวยเด้อครับเด้ออืมไล่บักจับมันมีจากไล่สัตว์นี่ทั้งเบิดนี่
มันบ่มีหลายลายดอกไปลายลายบ่ได้ดอกจับอย่างเดียวนี่ล่ะ
หื โอ้เพิ่นว่าตาม
แต่ว่าสลับสีกัน
อืม เพิ่นเพิ่นว่าบ่มีหลายลายดอกมีแต่ลายบักจับนี่ล่ะอืมบ่แม่นลายกระจับดอกครับอืม
แต่ว่าเฮามัก
อืม
อืมใส่หลายสี
เออ
สลับสี
สลับกันไป
ครับไปมักลายใดสีใดก็สลับกันไปบ่แม่นเฮ็ดมั่วบ่ล่ะยายหรือมีมวยมั่วอยู่บ่โอ้บ่มีมั่วดอกครับละว่าน่ะอืมความงามนี่รับประกันได้เลยครับกว้างยาวแท้ล่ะยายพื้นใหญ่บ่เขาเอิ้นใหญ่บ่นี่
บ่ ใหญ่เติบ
ถือว่าใหญ่บ่
แบบใหญ่อยู่
กว้าง กว้างเมตรยี่สิบ
โอ้ถือว่าใหญ่มันบ่เมตรยี่สิบนี่
ยาวเมตรสองเมตร
โอ้
สอง
ยาวสองเมตรกว้างเมตรยี่สิบครับ ซื้อก็ซื้อขายก็ขายครับ
ซื้อก็ซื้อขายก็ขาย
อืม